การเกี้ยวพาราสีกันของนกยูงเริ่มเมื่อนกยูงตัวเมียหากินเข้าไปในแดนของนกยูงตัวผู้ ตัวผู้จะร่วมเข้าไปหากินในฝูงด้วย และแสดงการรำแพนหาง กางปีกสองข้างออกพยุงลำตัว ชูคอขึ้นแล้วย่างเดินตัวหมุนๆไปรอบๆตัวเมีย การรำแพนหางจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที หากตัวเมียพร้อมที่จะผสมพันธุ์จะย่อตัวลงให้ตัวผู้ขึ้นผสมพันธุ์ นกยูงทำรังบนพื้นดินตามที่โล่งหรือตามซุ้มกอพืช อาจมีหญ้าหรือใบไม้แห้งมารอง วางไข่ครั้งละ 3-6 ฟอง เริ่มฟักไข่หลังจากออกไข่ฟองสุดท้าย โดยใช้เวลาฟักทั้งสิ้น 26-28 วัน ลูกนกแรกเกิดมีขนอุยคลุมทั่วตัว สามารถยืนและเดินตามแม่ไปหาอาหารได้ทันทีที่ขนแห้ง โดยลูกนกจะตามแม่ไปหากินไม่น้อยกว่า 6 เดือน จากนั้นจึงหากินตามลำพัง จากการศึกษาพฤติกรรมของนกยูงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน นกเพศผู้ที่โตเต็มวัยจะเข้าครอบครองพื้นที่หาดทรายริมน้ำและส่งเสียงร้องประกาศอาณาเขตบ่อยครั้งในเวลาเช้าและเย็น ความเข้มแข็งด้านการป้องกันอาณาเขตเพื่อการผสมพันธุ์ ระหว่างนกตัวผู้แต่ละตัวเป็นไปอย่างเข้มข้น ในระหว่างเดือนที่ 2 และ 3 ของฤดูผสมพันธุ์ ระยะนี้นกเพศผู้ไม่ได้สนใจติดตามปกป้องฝูงตัวเมีย แต่รอคอยการปรากฏตัวของฝูงตัวเมียแต่ละฝูงที่ผ่านเข้ามาในอาณาเขตของตน เพื่อที่จะแสดงการเกี้ยวพาราสีและผสมพันธุ์ เมื่อเข้าสู่เดือนที่ 4 และ 5 ก่อนสิ้นสุดฤดูผสมพันธุ์ ความสำคัญของอาณาเขตสำหรับการผสมพันธุ์ลดน้อยลงโดยลำดับ นกเพศผู้ลดความก้าวร้าวต่อเพศเดียวกัน และผลัดขนคลุมหางทิ้ง ส่วนนกตัวเมียวางไข่ กกไข่และรับหน้าที่เลี้ยงดูลูกต่อไป นกยูงมีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงในป่าดงดิบทึบ ตัวผู้ชอบทำลานเอาไว้รำแพนหาง และจะรักษาความสะอาดลานอย่างดี เป็นนกที่ระวังตัวมากและสายตาไวมาก ยากที่จะเข้าใกล้ตัวได้จะบินหนีก่อน เป็นนกที่บินเก่ง ชอบนอนที่สูงและชอบร้อง เวลาเช้าและเย็น เป็นนกที่จดจำที่อยู่ของตนได้เป็นอย่างดี นกยูงอินเดียตัวผู้ตัวเต็มวัย เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูสืบพันธุ์ จะมีขนคลุมที่หางยาวออกมาประมาณ 2 เท่าของลำตัว หรือประมาณ 150 เซนติเมตร ประกอบด้วยขน 2 ประเภทด้วยกันคือ ขนที่มีวงกลมเรียกว่าแววมยุรา และขนที่อยู่บริเวณขอบเรียกว่า T Feathers ซึ่งบริเวณนี้จะไม่มีแววมยุรา ขนคลุมหางของนกยูงหนึ่งตัวจะประกอบด้วยขนคลุมหางประมาณ 200 เส้น แบ่งเป็นขนที่มีแววมยุราประมาณ 170 เส้น และขนคลุมหางที่เป็นขอบหรือ T Feathers อีกประมาณ 30 เส้น ซึ่งขนคลุมหางนี้จะมีไว้เพื่อการเกี้ยวพาราสีตัวเมีย นกยูงอินเดียในระยะที่เป็นวัยอ่อนนั้น จะมีความแตกต่างกับนกยูงที่ตัวโตเต็มวัย ทั้งสีขนและขนาดของลำตัว ลูกนกยูงในวัยนี้จะไม่สามารถระบุเพศได้ จากการสังเกตลักษณะและสีของขนจากภายนอก จนกว่าลูกนกจะมีอายุ 8 เดือนจึงจะสามารถระบุเพศได้ จากการสังเกตลักษณะภายนอกและสีของขน ถ้ามองผิวเผินอาจจะเหมารวมได้ว่าเป็นลูกนกชนิดเดียวกัน นกยูงเผือก เป็นลักษณะผิดปกติของพันธุกรรมที่ทำให้เกิดความผิดปกติในการสร้างเม็ดสีบนลำตัวสัตว์ ทำให้สัตว์มีลักษณะเผือก ทำให้ทั้งลำตัวมีสีอ่อนและจะมีขนลำตัวสีขาวทั้งหมด นกยูงครึ่งเผือก คือภาวะที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่งในนกยูง โดยจะมีลักษณะพิเศษคือ จะมีขนลำตัวสีขาวแบบนกยูงเผือก แซมกับขนสีเขียวอมฟ้าแบบนกยูงทั่วไป หรืออาจจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่า ภาวะลิซิซึม ซึ่งเป็นลักษณะผิดปกติของพันธุกรรม ที่ทำให้เกิดความผิดปกติในการสร้างเม็ดสีบนลำตัวสัตว์ ทำให้สัตว์มีลักษณะกึ่งเผือก แต่ยังคงหลงเหลือสีบางส่วน ซึ่งต่างจากภาวะเผือก ที่ทำให้ทั้งตัวมีสีอ่อน ซึ่งโดยรวมแล้วทำให้นกยูงเผือกแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ และลวดลายที่เป็นของตัวเองเพียงตัวเดียวในโลก นกยูงเผือกและนกยูงกึ่งเผือก เป็นลักษณะผิดปกติของพันธุกรรม จะมีความอ่อนแอกว่าสัตว์ลักษณะธรรมดาตามปกติ รวมถึงตกเป็นเหยื่อหรือเป้าโจมตีได้ง่ายกว่า เนื่องจากสีที่ขาวเห็นได้ชัดเจน
हाँ, इसी तरह बन रही है।